ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้เราเลยมา บ้านหนองคาครับผมเราอยู่ที่วัดวัดอนงคารามพี่น้อง บ้านหนองคาตำบลลำชี อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์พี่น้องครับผมครับสำหรับวันนี้เป็นมือทอดถวายครับผมชาวบ้านกำลังจะเตรียมตัว แห่ องค์มหากฐินเข้ามาในวัดพี่น้องครับผม ครับสำหรับบุญกฐินเห็นแบบเรียบง่ายครับแบบแบบย้อนยุคครับพี่น้อง ครับอันนี้กำลัง กำลังสิเริ่มพี่น้องครับผม ท่าน พ่อใหญ่มาอยู่ผ้าฮาวาพี่น้องครับผม ตอนจะเข้าวัดนะครับ
สาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอกาสาโอกาสาโอกาสา อาโอกาสาโอกาสา อาพุงขาทั้งหลายขออภิวันทนาไหวยังมหาเถอุปคุตเถระวงศ์ประดิษฐ์องค์อาสะประเสริฐมีศักดาเลิศปรากฏตาม อาเกียรติยอดยิ่งกว่าพระอรหันตาทั้งหลาย อาขออาราธนาพระเถระเจ้าพัว มีอาคมอุดมแก่กาจงเสด็จมาแต่แม่น้ำมาอาคงข้ามาผาบมานาหายด้วยพระคาถาว่าอุปคุตโตมหาเทโลจิกาพุตโตสมุทโย เอกมาโลเตชะมลามาลายันตูพุงขาขอรัตนามหาเถระเจ้าจงมาผาบมารทางหาไตลุมฟ้าแล้วเวหนภายบนมีอิทา อาฐานเป็นเข่าตลอดเท่าบาอาคูตาตาเข้าหน้าขุดมนุษย์โท คาถาผู้ขาตาตาโหตาโอปวดถ้ำมีใจดำบ่ห่วงงามหน้าเมิดมงงามมั่วมั่วไฟคำไฟเหนือแล้วไต ทั้งที่ไกลและที่ไกลวันตกตะวันออกกาของเขตใดสถานมัน อานี่พุงขาทั้งหลายขอ เมื่อตั้งองค์มาได้นำองค์มหากฐินเข้าไปถวายในอารามเนียมขอเทพคุณเจ้าเทพดาจงมาอนุโมทนาพร้อมผู้ขาทั้งหลายยามทุกคนทุกองค์ก็ขาเถิน อาวันนี้กล่าวคำเขาวัดก่อนเด้อ สาธุสาธุ ผู้ขา เขาวัดเจ็ดแก้ว เข้าสู่อาราม ดวงจิตขอให้มาตั้งมัน ดวงใจขอให้มาตั้งต่อ ขอเจ้ากอ นอกย่อขึ้นต่อศีล สิบพระธรรม ขอให้มา อ่าย่อไว้ ที่สูง ที่สูงก็ข้าเทิน สาธุ พวกผู้ขา ป่วยแขนเข่า พระรามหลวงอย่าได้เป็นบาปพาย ลงหมอแผ่นแดง ขอให้ตาผู้ขา แจ้งภายในแจ้งจังปาง ขอให้หลอดฟ้า เนื่องฟ้าสู่สวรรค์ก็ข้าเถิน อ้าวหยิบเอาดินน้ำเด้อหยิบเอาดิน
ครับอันนี้คือนี่คือการยิบดินครับ ยิบดินเข้าวัดพี่น้องครับผมอันนี้คือเริ่มการเริ่ม เริ่มแห่แล้วพี่น้องครับ
กวาดออกไปกวาดออกไป
ครับ จำนวนกระบวนการกวด
มานี่สิเก็บมา กวาดออกไปพุ่นกวาดออกไปพุ่นอย่ากวาดเข้ามา
ไงกบ
ยาวกว่ายาวกว่าของ
ครับวันนี้พี่น้องเขาก็ มาพอสมควรพี่น้องครับผมครับแห่ต้นดอกไม้เงิน แห่องค์มหากฐินเข้าวัดพี่น้องครับผมครับ เอาบุญมาฝากความเป็นพี่น้องครับผม เบิ่งกันครับอันนี้คือเฮ็ดแบบเรียบง่ายไม่มีรถแห่ครับผมเฮ็ดแบบ เอาบุญล้วนๆพี่น้องครับผมทำบุญล้วนๆพี่น้องครับผม นะครับ โอ้ต้นดอกไม้เงินมีแต่ต้นใหญ่ๆครับพี่น้องครับผม นะครับ ความสมัครสามัคคีของพ่อพี่น้องครับผมได้มาทำบุญร่วมกันพี่น้องครับ ว่าจะเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ครับมาหมดครับ มาบุญด้วยกันครับพี่น้องวันนี้ ครับ อันนี้ก็ แห่รอบศาลาการประเรียนพี่น้องครับผมสามรอบนะพี่น้องครับ ครับนำโดย การกวาดถนนครับผมการปัดกวาดสิ่งบดีครับออกไปให้ไกลพี่น้องครับผม ครับผม <laughs> ครับ การแห่กฐินครับพี่น้องครับผมการแห่กฐินแบบดั้งเดิมพี่น้องครับผมจะใส่คล้องน้ำหนาครับเป็นไงผู้บ่าวครับ ฮ้อนบ่ <laughs> นะครับ
เขาถามว่า เขาเขาจะว่าลูกทางว่า
ขบวนเงาเติบครับพี่น้องครับ นี่ก็แดดฮ้อนจักน้อยครับผมแต่ว่ามาเอาบุญด้วยกัน นะครับผม นำภาพบรรยากาศบุญไปฝากพ่อแม่พี่น้อง อยู่กวางอยู่ไกลพี่น้องครับผม ญาติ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  มีการโปรยทานเป็นนำทางพี่น้องครับผมมีการโปรยทานด้วยครับ โอ้ตะมันครับต้นบ่อเงินนี่ต้นใหญ่ๆพี่น้องนี่แดงยิงคืนครับ มีแต่แดงยิงคืนอุดมสมบูรณ์ครับเขียวอุ่มลึมก็มี ครับเป็นการโปรยทานโปรยทานโปรยเหรียญพี่น้องครับผมเหรียญล้วนๆพี่น้อง แห่ไปเรื่อยครับพี่น้องครับผม นำภาพบรรยากาศ ให้ไปรับชมกันพี่น้อง การแห่พระมหากฐิน ของบ้านหนองค้า แห่แบบเรียบง่ายพี่น้องครับผม ไม่มีรถแห่ครับผม เอาแบบเอาบนล้วนๆ แห่รอบที่สามเลยพี่น้องครับผมแห่รอบสามรอบสุดท้ายครับผมแต่ก็แห่รอบแล้วเขาก็ขึ้นไปถวายพี่น้องครับ มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ทางท่านผู้นำท่านผู้เฒ่าผู้แก่ครับผมคนได้พาลูกหลานครับผม แห่กฐินในวันนี้ครับผม เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างให้ ลูกหลานผู้เกิดไม่ใหญ่รุ่นครับผมได้ปฏิบัติตามนะพี่น้องครับผมเฮ็ดแบบบ่ใหญ่แบบบ่ เออกระเลิกพี่น้องผมเฮ็ดเอาบุญล้วนๆพี่น้องไม่มีรถแห่ครับนำด้วยการตีฆ้องธรรมดาพี่น้องครับผมแล้วก็ตามด้วยผ้ากฐินอ่าเป็นสัญลักษณ์ของกฐินนะพี่น้องครับแล้วก็ ต้นตะไบเงิน โอ้พี่น้องมาหลายเติบพี่น้องครับผม พี่น้องมาหลายครับพี่น้องครับ ด้วยความยินดีดีใจน้ำพี่น้องครับได้มาบุญร่วมกันพี่น้อง ป้าได้เต็มถุงมัน ได้ปะ ไม่ได้เลย เออ ครับวันนี้องค์กฐินนี่ขึ้นมาฮอดศาลาการเปรียญแล้วพี่น้องครับพร้อมที่จะถวาย ทางพระคุณเจ้านะครับผม เดี๋ยวสิให้พี่น้องรับ เบิ่งพอพี่น้องกันมาครบแล้วก็สิขอยุติการถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมพี่น้องผม ให้เบิ่งนำกันพี่น้องครับผมครับเอาสิมาร่วมตรงนี้พี่น้อง มารวมไว้ โต๊ะ ที่พร้อมที่จะถวายนะพี่น้อง นี่คือการ การแห่ องค์พระมหากฐินพี่น้องครับผม ได้จบสิ้นลงไปนะพี่น้องครับผม แต่ได้ก็ขอไว้สำนีพี่น้องครับผมพอกันไหมนะครับผม สำหรับคลิปการแห่ เอาไว้สำนีครับผม ครับผม